แต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งครับวันนั้นเราเจอที่เซ็นทรัลเวิลด์
แอนตี้
เออแล้วไงแล้วไงแล้วไง
เริ่มจากว่าเราไปกินอาหารร้านอาหารร้านเดียวกันโดยบังเอิญระหว่างที่รอเนี่ยผมก็ไปฉี่ ซึ่งเจอณนนท์ในห้องน้ำเฮ้ยมาทำอะไรกันอ่ะเออคุยกันไปคุยกันมาเฮ้ยมาร้านเดียวกันก็เลยเดินเข้าไปพร้อมกันพอพี่จอยเห็นว่าเป็นณนนท์ปุ๊บวิ่งหนีไปข้างนอก
คุณก็เลยมีเวลาส่วนตัวมากขึ้น
อันนั้นอันนั้นผมก็แบบเออก็ตลกดีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไม่อยากแกล้งเขาเยอะก็โอเคต่างคนต่างได้คิวเนาะก็เข้าไปในร้าน
เออ
ผมก็นั่งกินกับจอยซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าณนนท์ได้คิวหรือยังสักพักผมได้ยินเสียงณนนท์มาจะแบบเฮ้ยแม่งอยู่ใกล้มากอ่ะเสียงมันเหมือนแบบอยู่ข้างๆอ่ะ
เออ
ผมก็เลยพิมพ์ไปหาเฮ้ยน้องอยู่แถวไหนอยู่ตรงนี้เปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ฟังเฮ้ยมันอยู่ข้างๆอยู่
เออแล้วไงแล้วไงแล้วไงอีกแล้วไงอีก
ข้างๆกัน ผมก็เลยพิมพ์ณนนท์บอกเฮ้ยลุกขึ้นมาทักทายหน่อยแล้วผมก็หยิบกล้องมาถ่ายวีดีโอไว้
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่จอย เอ้านั่งตรงนี้ไม่เห็นบอกกันเลย สวัสดีครับ พี่จอยหนีแต่ผมอยากนั่งคุยกับพี่จอยอะ ผมผมอยากผมอยากนั่งคุยกับพี่จอย
อ้าวเคลียร์